อย่างนี้ป่ะคะ
ไม่ต้องครับ
อ๋อ
พี่อาจจะจับราวแต่ผมคนไทย
โอเค
<laughs> ลาวเชิญลาวหน่อยเชิญลาว
ไม่ใช่มันจะมีราวบันได
แล้ว
เดิน
บรรยากาศก่อนขึ้นเขานะครับ นี่ถวายพระ
เดี๋ยวให้
โอ้
ถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนช่างภาพช่างภาพ
ไม่อันนี้ให้ลองน้ำหนักกันทุกคนว่าจะได้รู้ว่าองค์พระแบบไหนอะไรเงี้ย
จะได้อธิษฐานได้ถูกเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปลองค่ะป้านางลอง
เขาวงพระจันทร์ มาเขาวงพระจันทร์ ก็เนี่ยที่เห็นนี่แหละ10 กว่าคน รถตู้หนึ่ง
ใครเอาขั้นแรกจับไม้
โน่นคนนู้นเขาจองคนแรก
หนึ่งที่สอง
ลองกันทุกคนจะได้รู้น้ำหนักครับ
คนนู้นเขาจองคนแรก
เดี๋ยว bye bye ฮะ
อย่าโหมนะครับผมบอกตรงว่าอย่าโหมเวลาใครที่ยกก็ยกมือว่าไม่ไหวหรือว่าอะไรมันจะมีจุดพักก็ไปเปลี่ยนกันตรงจุดพักเปลี่ยนตรงบันไดไม่ได้เพราะบันไดช่วง
เดี๋ยวตอนบ่ายๆเข้าวัด
มันจะชัน ต้องลอง
เจอจุดพักอยู่ไกลว่าไง
ใช่ต้องลอง
เดี๋ยวบ่ายๆเข้าวัด
ไม่ต้องขยม
<laughs>
อย่าดื้อ
อย่าดื้อ ตอนนี้มีแรงเยอะเดี๋ยวจะคอยดูว่าท่านี้หรือเปล่า
อันนี้คือปล่อย อันนี้คือปล่อย เนี่ยน้ำหนักจะเป็นอย่างนี้ครับ
นิดเดียวทีละนิดนึง
แต่ไม่ต้อง expert มากนะแบบส่ายอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารัดกับองค์พระเราต้องค่อย
ๆไม่ได้ห่วงว่าจะหนักจะเบาห่วงแต่ว่า
ฮัลโหลฮัลโหลแค่นี้ก่อน
ก้าวได้ไหมคะ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนไม่ได้ยิน
เขาปล่อย
ครับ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 
ยังไม่ต้องประคอง ต้องมีคนประคอง เฮ้ยอย่าเดินเร็ว
จะเดินไปไหนเขาให้
ก็เดิน ไปคืนไป
ถ่ายรูปไปยัง
จับราวด้านขวาแล้วเรา
นี่วอร์มก่อนนะครับให้ทดสอบน้ำหนักก่อน ทดสอบหน่อยมันอันนี้ดูดิไหนดู ไหนลองดิ ลองสิ
มันจะช้าไปไหมเนี่ยลองไปไม่เอา
ให้ลองแก้ปวดพี่อ้อยก็ต้อง
ทดลองน้ำหนักก่อน
พี่อ้อยก็ต้องลองแต่
โอ้ไม่ใส่
อันนี้ถุงมือครับเขาเรียกถุงมือ
ได้ใส่ถุงมือด้วย
ไม่ถุงมือจับเวลาแบกพระใช่ไหมเราจะจับราวฝั่งขวาเราจับแค่
จับราว ราวเยอะราวมาเยอะ
ช่วยยกข้างหลัง
เป็นไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
จะเอาขั้นที่หนึ่ง
คือเราต้องเข้าใจว่าอย่าให้พระเป็นอันตรายเราต้องช่วยกันดูถูกไหมครับ
เอาประคองหลัง
เพราะเราจะไปแบกพระให้คนกราบไหว้พยายามอย่าให้พระมีอันตราย
จะลองปล่อยนะ ปล่อยเดินไปหน่อยค่ะ นี่คือปล่อยนะอย่างเงี้ยเราจะ
ถ้าผ่านก็ผ่านถ้าไม่ ถ้าไม่นั่นก็ได้
แต่ว่าคนหน้าต้องค่อยๆเดินเพราะคนข้างหลังเขาเดินตามมันจะสะดุด
ข้างเดียวจับราวไงครับ
คือถ้าหลายท่านไม่ไหว
ไม่ใช่
ต่อไปคนต่อไป คนต่อไป
เราจะได้รู้
เราจะได้แบกไหวไหม แบกไม่ไหวก็ผ่านก็ได้นะ
ถ้าไม่ไหวก็ผ่าน
หลังก็ได้เลย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เราต้อง
ถ้าแบกไม่ไหวเราก็เกาะข้างหลัง
ไหวป่ะ
กระเป๋าไม่ไหว
ไหลไม่ดีเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปออก
เรามาถึงตรงที่แดดมากเลยนะ
มันก็จะเริ่ม
ถ้าเรามาสัก6 โมงก็จะช่วยนะ
อันนี้คือจะปล่อยนะ
พี่อ้อยก้มหน่อยข้างหน้าโอเคนิดเดียว
โอ้
ใช่
เดี๋ยวก็มีคนดันข้างหลัง
เอาข้างหน้าพี่อ้อยเอาข้างหน้ามันนิด
มีคนรับข้างหลังไม่เป็นไร
ใช่
โอเคพี่อ้อยขยับ
เอาเท่าที่ไหวนะครับ ไม่ต้องฝืนนะ เพราะว่าเวลาขึ้นบันไดอะมันไม่เหมือนกับพื้นไง
ใช่
อันนี้ผมบอกไว้
ไหวยานี่คือปล่อยนะ
ใช่ใช่ใช่แต่เวลาที่เราแบกพระเวลาเรามีอะไรในใจเราก็บอกกับองค์หลวงพ่อเพราะว่าเราแบกความทุกข์อยู่ถูกไหมแต่พระก็เป็นรูปเคารพของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเราก็